กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวฮาทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Zense บันเทิงกับบรรยากาศเบื้องหลังบริษัทฮาไม่จำกัดมหาชน และในวันนี้หนุ่มๆจะต้องเขินจนหน้าแดง เพราะแขกรับเชิญคือสาวสวยมาแรงคนนี้ น้องนัตตี้ นันทนัท
อ่ะงั้นเชิญคนไข้คนแรกเลยค่ะคุณตาภูใช่ไหมคะ
อ๋อได้ครับ ครับผม
ค่ะถอดรองเท้าแล้วชั่งน้ำหนัก
อ๋อได้ครับ ฮะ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 
ถอดรองเท้าแล้วเอาตัวขึ้นไปบนตาชั่งอะค่ะอ่า
อ๋อได้ครับ
นั่นแหละค่ะ ไปยืนสิคะยืนยืนค่ะ
แปดสิบเอ็ดครับ
แปดสิบเอ็ดนะคะเดี๋ยวเชิญมานั่งข้างๆคุณหมอนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อได้ครับ โอ้หัวใจคุณเต้นมากเลยนะครับ ผมว่าต้องให้น้ำเกลือแล้วเดี๋ยวพยาบาลพาไปให้น้ำเกลือเลย กูมารักษาไม่รักษามึง
มาฉากนี้จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกำนันสุดสวย ต้องรับมือกับคู่พ่อลูกสุดแสบที่มาตามหาแม่กันถึงโชว์รูม
ให้กำนันนะไปเป็นแม่เด็ก
เป็นแม่เด็ก เราต้องเป็นแม่ต้องทำยังไงอ่ะจ๊ะพี่
ก็มาเป็นเมียฉันก่อนก็มาเป็นเมียฉันก่อนไง ทีเนี้ยจะกลมกลืนเลยแหละ
อ๋อก็เนียนๆไป
ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลื่นไหลใช่ไหมจ๊ะ
นี่อะไรทั้งพ่อทั้งลูกเลยอะไร
ส่วนฉากฮาสตรีทต่อเนื่องความฮากับเขาคนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสักกรินมาแล้วเว้ย
มึงอีกแล้วเหรอ มันอยู่นู้นโอ้มึงตบกูขนาดนี้ไม่ต้องเรียกกูพี่หรอก
มันหันไปก็จะเจอแล้ว
เอ็งก็รู้อยู่ว่ามันเป็นน้องของข้า นะ เอ็งนี่มันไม่รู้จักหลาบจักจำ ไอ้ย้อยมันน้องพี่ยื้อใครแตะต้องน้องกูไม่ได้มึงเข้าใจไหม มึงจำเอาไว้นะโอ้ โชคดีที่กูถนัดซ้ายมึงตบขวาไม่มีผลหรอก โชคดีไปวันนี้กูมีความอดทนสูง มึงเอากูมาแค่ตรงนี้ใช่ไหม
วันนี้นะคะรู้สึกยังไงบ้างใช่ไหมคะก็ตลกมากค่ะตลกมากค่ะสคริปต์ที่ทางทีมงานเคยส่งให้นะคะก็คือไม่มีความหมายอะไรเลยค่ะไม่มีความหมายอะไรเลยค่ะเพราะว่าพวกพี่ๆเขาเนี่ยไม่เคยตามสคริปต์เลยสักอย่างเดียวค่ะตอนแรกคิดว่าจะแบบเขาจะเล่นกันเองแล้วเราก็ไปนั่งขำเฉยๆแต่ว่าเล่นไปเล่นมาหลังๆพวกพี่เขาก็แกล้งนี่ด้วยก็เลยก็โดนยับอยู่ค่ะวันนี้ปกติคิดว่าตัวเองอะอยู่กับเพื่อนอะเป็นคนตลกแต่พอมาเจอพี่เขาเนี่ยก็คือ เลเวลลดเลยค่ะ ก็ฝากบริษัทฮาไม่จำกัดเทปนี้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นครั้งแรกของตี้ที่มาแบบเจอพวกพี่ๆ แก๊งบริษัทฮานะคะ ก็ มาดูกันค่ะว่าเราจะแพ้ราบคาบขนาดไหนนะคะ
โอ้โห น่ารักอะแต่เดี๋ยวขอหยุดความน่ารักความฮาเอาไว้ก่อน เพราะของจริงจัดฮาเต็มพิกัดพร้อมกัน วันเสาร์ที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป ทางช่องวันห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ